สวัสดีทุกคนเลยนะครับวันนี้เราก็จะมาเล่น Roblox RNG แล้วนะครับเพิ่มเติมคือตอนนี้นะครับผมมีน้ำยาอยู่สิบขวดนะครับ ไอ ดี ละห้าขวดนะก็คือ ไอ ดี นี้ห้าขวดนะครับแล้วก็อีก ไอ ดี นึงนะครับอันนี้ ไอ ดี หลักนะครับอีกห้าขวดนะครับเออแล้วอีกอย่างนะครับทุกคนผมมีอ่าสิ่งที่เรียกว่ารีโมทเลยนะนี่นะครับรีโมทไอที่ดีที่สุดอะเออมาดูว่าวันนี้เราจะได้อะไรเว้ยผมอยากได้นี้มากเลยสี่ร้อยสามสิบล้านอะแต่ก่อนอื่นนะครับผมจะใช้น้ำยาไออันนี้นะแล้วก็อ่าน้ำยาอีกอันนึงนะครับเดี๋ยวผมจะให้มันสุ่มไปสิบโลก่อนเนาะมาดูนะครับว่าสิบขวดวันนี้นะครับเราจะได้อะไรบ้างนะครับทุกคนเอออ่ะเราครับอ่า universe นี้ด้วยนะครับทุกคนอ่าเราครับไปแล้วเรียบร้อยต่อไปนะครับที่จริงอ่ะผมมีอ่าอีกขวดนึงใช่ปะอ้าวหมดเลยเนี่ยว่ะ <laughs> โอเคผมมีเนี่ยห้าขวดที่จริงอ่ะทุกคนจะครับอ่าอะไรพวกนี้ก็ได้นะแต่ผมจะไม่ครับผมจะใช้ของมันเพียวๆเลยเว้ยทุกคนเออแล้วมีอยู่แล้วห้าขวดอ่าตอนนี้ biome snow นะครับแล้วผมก็จะใช้อ่าผมจะเปิดดีลองก่อนนะผมจะใช้อ่าอันนี้ก่อนรีโมทไปปุ๊บครับทุกคนโอเคอ่ามันก็จะเป็น biome อันนี้แต่ว่า biome อันนี้มันได้อะไรบ้างอ่ะเหมือน biome นี้นะครับทุกคนจะได้สองร้อยล้านด้วยนะเนี่ยมีโอกาสได้สองร้อยล้านนะครับทุกคนลองกันเลยปะล่ะ <laughs> ลองกันเลยปะล่ะเออ biome นี่แหละผมว่านะโอเคเดี๋ยวผมจะไปอ่าฝั่งตัวนู้นนะครับมาดูว่า ไอ ดี เนี่ยเราจะได้อะไรบ้างนะครับทุกคนเออห้าขวดแรกนะกับ ไอ ดี แรกนะครับแต่ที่จริงแล้วผมอยากได้สี่ร้อยสามสิบล้านมากๆเลยเว้ยจริงโอเคซึ่งเราจะเปิดกันเลยนะครับตอนนี้คูณสองแล้วนะอ่าเราก็จะเปิดอ่าอ่าอันนี้นะครับหนึ่งอันปุ๊บนะครับแล้วเราก็จะเปิดดู Universe หนึ่งอันปุ๊บนะครับอ่าดวงไอ้พวกนี้ไม่รู้ช่วยหรือเปล่าแต่ผมก็ขอเปิดแล้วกันนะครับทุกคนปุ๊บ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 โอเคไปครับน้องๆปุ๊บ แล้วถุงมือนะครับผมเอาเป็นเอาเอาหกเลยปะถุงมือหกเลยปะ นี่ไงอ๋อแต่ว่ามันยังไม่อันนี้นะเพราะว่ามันแบบไม่ได้โอเคไม่เป็นไรหนึ่งสองสามกดปุ๊บ สิบล้าน เฮ้ย สิบล้านเหรอ อืมมันก็แบบถามว่ามันสุดไหมมันก็อืมก็ไม่เป็นไรหรอกนะ เกมนี้นะครับเอฟเฟกต์ก็เยอะนะแต่ว่าบางเอฟเฟกต์มันก็ไม่เข้ากับตัวเรานะครับและอย่างทุกคนดูดิ <laughs> ผมแต่งตัวเป็นหมอเออแต่ถ้าพูดถึงหมอแล้วอะเอฟเฟกต์ที่เข้าแล้วก็ตัวละครเดทีฟผมคิดถึงตัวเนี้ยตัวละครหมอไผ่นะครับใน Genshin Impact แต่งตัวหมอเหมือนกันเลยเพิ่มเติมคือตอนนี้คือตอนกลางคืน <laughs> พูดถึงหมอไปแล้วอยากเล่น Genshin เลยทุกคนตัวละครเขาเยอะมากเลยอะแล้วอีกอย่างไม่ใช่มีแค่อาชีพหมออย่างเดียวนะเพราะงั้นผมขอไปเล่น Genshin ก่อนมาสุ่มต่อนะครับใครที่ชอบตัวละครแบบสวยๆนะครับทุกคนหรือไม่ตัวละครเก่งหรือว่าตัวละครอวยของเรานะครับก็ต้องเกม Genshin นี่แหละครับทุกคนที่เหมาะที่สุดแล้วเวลาเกมนี้นะครับอัปเดตทีไรผมตื่นเต้นทุกทีตื่นเต้นที่ว่าแบบจะมีตัวละครอะไรมาให้เรากดสุ่มนั่นเองนะครับหรือจะเป็นตัวละครที่แบบเทพๆนะแต่ว่าอ่าผมไม่ได้สุ่มตอนนั้นนะครับอ่าก็จะกลับมาให้เราสุ่มใครจะเล่นเป็นสายไหนหรือว่าเมนตัวไหนนะครับก็ลองมาเล่นดูได้นะครับแล้วตัวละครที่ผมชอบนะครับก็คือตัวนี้เลยนะครับตัวละครห้าดาวนะครับหมอไปนะครับไปจูนะครับผมบอกเลยตัวนี้เป็นตัวอวยของผมเลยเป็นตัวห้าดาวนั่นเองนะครับซึ่งผมชอบตัวนี้มากๆเลยซึ่งเขาแบบว่าหิวได้นะครับแล้วอีกอย่างนะครับผมเพิ่งมารู้ว่า ตรงคอเขานะครับเป็นงู <laughs> เฮ้ยแต่เป็นงูที่น่ารักเออเกมนี้เป็นไงเกมอื่นผมจะหลีกเลี่ยงนะแต่เกมนี้ผมเอาเป็นตัวละครชายนะครับลำดับที่สามที่ใช้สื่อเวทเป็นอาวุธนะครับเป็นตัวละครธาตุไม้ support นะครับมี damage นิดๆแต่ก็เยอะอยู่แล้วก็มีงูที่แบบว่าอ่าอยู่ตรงคอเนาะเป็นเจ้าของร้านขายยาบูบูฟาร์มาซีถ้าทุกคนชอบตัวไหนนะครับก็ลองจัดเซต combo ดูนี่ combo ของผมนะครับก็จะมีเคอร์ชิงนะครับนี่ไงเป็นตัวนี้เลยน่ารักแล้วก็ซิงชิวแล้วก็มีคุกินะครับอันนี้ผมจะเอามาฮิวด้วยนะเออแบบมีสองฮิวอะไรอย่างนี้แล้วก็หมอไพรของเรานะครับแล้วก็หมอไพรของเรานะครับอันนี้คือเซต combo ที่ผมใช้นะครับทุกคนถ้าใครอยากไปดูเซต combo แบบเต็มๆนะครับรอดูคลิปต่อไปเลยนะครับทุกคนมาดูว่าผมจะเล่นเซตนี้กับบอสตัวไหนหรือว่าจะเปลี่ยนเซตหรือว่ายังไงนะครับเดี๋ยวเราจะไปตีบอสกันแบบตึงๆเลยอ๋อสำหรับสายที่เก็บตัวละครนะครับทุกคนผมจะมาใบ้ให้ว่าอัปเดตครั้งหน้าๆนะครับตัวอะไรจะมาเตรียมเก็บเซวินไว้รอเลยนะครับทุกคนแล้วอย่าลืมมาเล่นเกนชินกันนะครับทุกคนผมติดแบบงอมแงมเลยนะครับของก็ดีจริงนะครับทุกคนไม่งั้นผมจะไม่สุ่มหมอไปว่าเล่นหรอกโอ้โหตัวนี้ตัวอวยของผมเลย โอเคถ้าผมจะสุ่มไปเรื่อยนะครับทุกคนแล้วก็ให้มันเป็นคูณหกนะแล้วผมก็จะจัดต่อเลยนะครับทุกคนเออโอเคนี่เป็นหกแล้วแล้วเราก็จะใช้น้ำยานะครับปึ๊บปึ๊บใช้ปึ๊บไปปั๊บ เฮ้ยสิบล้านออกสองรอบแล้วเฮ้ยมันใช่เหรอวะเนี่ยแป๊บนึงนะเอาใหม่เอาใหม่ผมบอกเลยผมจะเอาอีกผมเอาอีกน้ำยานี้กับไบโอมนี้ไอดีนี้ต้องได้ว่ะต้องได้สองร้อยว่ะสองร้อยล้านว่ะต้องได้สองร้อยล้านว่ะน้องๆเหลืออีกสามขวดนะครับตอนนี้ไป เจ็ดล้าน โอ้ my god มันมีโอกาสได้อะไรพวกนี้โอ้โห โอ้โห สองร้อยล้านเพื่อนสองร้อยล้านนะขอสองร้อยล้านได้ไหมสองร้อยล้านอ่ะสองร้อยล้านแบบเบิ่มๆมาเพื่อนโอเคแล้วเราจะไปเหมือนเดิมนะครับทุกคนไอดีนี้ไม่ได้ไม่เป็นไรแต่อีกไอดีนึงขอได้ไหมหนึ่ง สอง สาม ไป อันเวนแปลกๆแล้วว่ะ <laughs> เพราะว่ามันแปลกๆแล้วว่ะทุกคนไอการที่เราจะได้สองร้อยล้านนี่มันแบบมันยากขนาดนั้นเลยเหรอวะถามจริงเหอะ มารอบสุดท้ายนะครับของ ไอ ดี นี้มาดูว่า ไอ ดี นี้จะได้อะไรนะครับผมฟาร์มมานานมากเลยนะครับทุกคนแบบก็มันก็นานมันก็มันก็นานอยู่นะขอคนละหนึ่งไลค์นะครับถ้าครบอ่ากี่ไลค์เดียวสองพันไลค์แล้วกันผมจะมาเปิดอีกนะครับทุกคนอีกสิบขวดนะครับอ่าถ้าถึงนะมาโอเคไปกันต่อครับปึ๊บ อ๋ออ๋อยัง ยังยังยังไม่ได้ใช้น้ำยา ยังไม่ได้ใช้น้ำยาแป๊บนึงแป๊บนึงนะแป๊บนึงนะโอ้โห ยังไม่ได้ใช้น้ำยาโทษทีโทษทีน้องโทษทีโอเคใช้น้ำยาก่อนปึ๊บ ปั๊บ ได้แล้ววะ อันเฟน oh my god โอ้โหหมดแล้วอ่ะขวด ไอ ดีนี่อ้าวต่อไปนะครับจะเป็นไอลิหลักเนาะแต่ว่าไอดีหลักผมอ่ะผมอยากได้แบบไม่ฝนตกก็ไม่ฝนตกดิแบบอยากเล่น Starfall อ่ะผมอยากไปเปิดใน Starfall มากๆเลยนะครับทุกคนเออเดี๋ยวไอดีเนี่ยเดี๋ยวผมจะ เอ เอฟ เค แบบเปิดไปเรื่อยๆเลยไม่รู้ว่าจะได้อะไรบ้างนะครับโอเคนะครับทุกคนเหมือน ไอ ดี นี้นะครับเรายังไม่ได้มีน้ำยาอ่า Universe นะครับไอ้น้ำยาเนี่ยถ้าผมแบบเดาหรือจำไม่ผิดนะทุกคนก็คือแบบถ้าเราไป biome นั้นใช่ไหมเช่นไอ biome เมื่อกี้ถ้าเราแบบว่าได้ไอสองร้อยล้านมานะแต่ที่จริงแล้วมันเป็นสี่สิบล้านนะครับเออมันก็จะเด้งเป็นสองร้อยล้านให้เราเลยนะเออถ้าจำไม่ผิดนะถ้าเรามีน้ำยาไอดีนะครับซึ่งมันเป็นน้ำยาที่ดีมากโอเคซึ่งผม craft มาแล้วนะครับอีกห้าขวดสุดท้ายว่ะทุกคนและตอนนี้เป็น biome normal ด้วยนะครับ biome normal ไม่รู้นะว่ามันได้อะไรบ้างนะแต่ว่าอ่าถ้าให้แบบดีๆเลยนะไป biome ของมันเลยน่าจะดีกว่านะครับแล้วตอนเนี้ยนะผมว่าไอดีลองมา เอ เอฟ เค ที่นี่แหละ <laughs> แต่ไออันรีโมทเนี่ยคือมันจะสุ่มแบบ biome ดีๆให้เรานะครับเฮ้ยใครได้อะไรอ่ะใครได้อะไรอ่ะสี่ล้านเหรอโปเซดอนสี่ล้านแต่ตอนเนี้ยเหมือนแบบสิบล้านหรือสี่ล้านอะไรเงี้ยผมไม่ค่อยดีใจแล้วนะเว้ยทุกคนแต่ว่าผมจะไปดีใจแบบนี้แล้วอ่ะอยากได้แบบนี้ดีอ่ะโอ้ my god ดีใจด้วยน้องดีใจด้วยดีใจด้วย very รักโอ้ my god <laughs> เอาว่ะผมอยากเปิดเซิร์ฟนี้มาทุกคนแต่ว่ามัน normal อ่ะแล้วก็อีกอย่างนึงนะครับอ่าไอ biome random ของเราอ่ะมัน cooldown อยู่นะสิบเอ็ดนาทีเลยนะทำไปเล่นไปโอเคเดี๋ยวผมจะรอในเซิร์ฟนี้ละกันนะครับทุกคนเดี๋ยวมาเจอกันอีกครั้งนะครับตอนที่ผมเปิดเลยละกันนะเออน้องๆเขาจะได้เห็นด้วยว่าเราได้อะไรอะ
A few moments later.
โอเคนะครับทุกคนตอนนี้นะครับอีกประมาณอีกไม่กี่วินะครับเราจะเปลี่ยน biome ได้แล้วนะครับตอนนี้ biome normal นะครับมาดูว่าเราจะได้ biome อะไรนะมัน random นะครับทุกคนอีกสามวิสามวิเท่านั้น เฮ้ย เฮลเหรออ่าได้อยู่นะผมว่าได้อยู่นะ โอเคโอเคผมว่าได้ผมว่าได้ผมว่าได้โอเคเดี๋ยวผมจะไปเอาไอ้ตรงนู้นเลยนะมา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 ดูนะครับว่าเราจะได้อะไรนะครับทุกคน อ่าสามร้อยล้านขอสามร้อยล้านขอสามร้อยล้านผมจะกดใช้น้ำยานะครับปึ๊บแล้วผมก็จะมายืนตรงนี้แล้วผมก็จะกดไปเลย ผมว่ายี่สิบล้านว่ะอันนี้ได้ยี่สิบล้านใช่ปะเฮ้ยมันมีอะไรขึ้นไปยี่สิบล้านปะ น่าจะใช่ยี่สิบล้านปะ ใช่ปะ ยี่สิบล้านนี่ไง ว่าแล้วยี่สิบล้านซึ่งเรามีอยู่สามอัน <laughs> พี่สามอันล่ะโอเคเดี๋ยวเดี๋ยวไปต่อนะครับเฮ้ยเปิดเปิดเปิดมันได้ดีเปิดมาได้ดีเปิดมาดีมากๆเลยเฮ้ย เฮ้ยผมลืมใช้ Universe ว่าละลืมใช้ Universe <laughs> ผมลืมใช้ Universe ถ้าเราใช้ Universe นี่เราน่าจะได้ของดีอยู่นะทุกคนจริงๆโอเคตอนนี้นะครับมันเป็น biome snow ไปแล้วเดี๋ยวผมจะไปหา biome biome อะไรวะเขาเรียกว่าอะไร biome Starfall เออ
A few moments later.
เราเจอนะครับ Starfall นะครับผมจะไม่ไปเก็บตรงนั้นแล้วผมก็จะสุ่มไปเรื่อยๆเลยนะครับทุกคนมาดูนะครับว่า Starfall เราเนี่ยจะได้อะไรบ้างนะครับทุกคนโอเค lucky หกมานะครับทุกคนเราเอาสีเปิดกันนะครับน้ำยาอยู่ใส่วะเราเปิดแล้วครับเราเปิด Universe แล้วด้วยครับทุกคนไป เฮ้ย ผมว่าห้าล้านว่ะ ห้าแสนอะไอ้ห้าแสนอะ โอ้โห จริงๆเว้ยห้าล้านห้าล้านอย่างเงี้ยห้าล้านมันไม่มีอะไรเลย อ้าวแปดล้านเนี่ยวะไม่ใช่แปดล้านเนี่ยแปดแสน ห้าล้านอยู่ไหนวะโอเคเดี๋ยวเราจะไปกันต่อเลยนะครับสไตล์ฟอร์สตาร์ฟอร์เออโหผมออกเสียงไม่ถูกสักทีนะครับทุกคนโอเคปึ๊บโอเค lucky หกเราก็จะเปิดอันนี้ปึ๊บแล้วเราก็จะซูมไปเฮ้ย เฮ้ยอันนี้อะไรอันนี้อะไร อันนี้ไม่รู้ เฮ้ยเหลือห้าล้านวะผมว่านี่ห้าล้านผมว่านี่ห้าล้าน ยังไงก็ อ้าวล้านสามเหรอ <laughs> ไหนห้าล้านวะ ห้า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 ล้านอยู่ไหนวะห้าล้านอยู่ไหนวะเฮ้ยผมแบบ มันเอาให้สุดดิวะเพื่อนมันแบบน่าขอเราขอได้ไหมเราขอได้ไหมเราขอได้ไหมเราอยากได้จริงๆเว้ยสี่ร้อยอ่ะสี่ร้อยล้านอ่ะน้องสี่ร้อยล้านสี่ร้อยล้าน อะไรวะเฮ้ยนี่อะไรอ่ะ เฮ้ยนี่คืออะไรวะเฮ้ยนี่คืออะไรเฮ้ยมานานมากเลย เฮ้ย มันคืออะไร อ่าตอนนี้เราเหลือขวดสุดท้ายแล้วนะครับทุกคน <laughs> เราเหลือขวดสุดท้ายแล้วแต่เราไม่ยอมเว้ยเราเป็นคนที่ไม่ยอมคนเว้ยน้องๆเราเป็นคนที่ไม่ยอมคนเว้ยเราเป็นคนที่ไม่ยอมคนเว้ยมาน้องๆหนึ่งสองสามไป ปัด คือเก็บไว้ตั้งนาน โอ้ my god โอเคนะครับวันนี้เราก็ขอจบเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับมันไม่ได้อะไรเลยนะครับน้องๆคือแบบไม่ได้อะไรจริงๆเลยนะครับอย่างเศร้าเลยอ่ะคือแบบขอสักหน่อยก็ไม่ได้เหรอเพื่อนเนี่ยดูดิสี่ร้อยล้านอะไรพวกเนี้ยเออก็ยังได้กันนะเว้ยโอเคถ้าครบ สองพัน ไลค์นะครับเดี๋ยวผมจะมาเปิดใหม่นะครับผมจะมาแก้มือผมบอกเลยผมอยากแก้มือมากๆซึ่งเป็นการสุ่มที่มันก็โคตรมันมือนะแต่แต่มันจะมันกว่านี้ถ้าเราได้นะครับโอเคสำหรับวันนี้ไปก่อนนะครับรักทุกคนนะครับจุ๊บๆอย่าลืมนะ สองพัน ไลค์ <laughs>